กุทาจนัง อเวเลนะจะสัมมันติ เอสะธัมโมสนันตโนติ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระสัทธรรมคำสั่งสอนและพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ขอถวายความเคารพพระอาจารย์มหาสมพงษ์หิริธัมโม พร้อมทั้งพระเถรานุเถระ และขอโอกาสเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายผู้มีจิตขวนขวายในการทำบุญให้ทานทุกท่าน ขอเจริญพรเอามือลง ณ บัดนี้ จักแสดงพระธรรมเทศนา เพื่อฉลองศรัทธา และเพิ่มพูนสติปัญญาของท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้มาขวนขวายในการทำบุญกุศล เพื่อพัฒนาตนให้ประสบความสุขและความเจริญสถาพร ผู้ที่หมั่นทำบุญกุศลคือให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนาอยู่เสมอนั้น จัดว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ชื่อว่าได้สร้างสมบุญบารมีไว้ในตน บุญกุศลที่แต่ละคนได้ทำไว้นั้น จะถูกบันทึกไว้ในจิตใจตลอดเวลา จะไม่สูญหายไปเลย ผู้ที่ทำบุญไว้มาก จิตใจจะเต็มเปี่ยมด้วยบุญ และบุญนั้นจะให้ผล คือนำความสุขมาให้แก่ผู้ทำไว้ทุกขณะทุกภพทุกชาติ ตรงข้ามกับคนที่ทำบาปไว้ บาปนั้น ก็จะถูกสั่งสมไว้ในจิตใจเช่นกัน แต่บาปนั้นจะมีผลตรงข้ามกับบุญ คือบาปนั้นจะนำความทุกข์เดือดร้อนมาให้แก่ผู้ทำบาปทุกขณะ อาตมาขออนุโมทนาต่อท่านสาธุชนผู้มีกุศลจิตมาร่วมกันบำเพ็ญบุญบารมี และบัดนี้ ท่านทั้งหลาย กำลังบำเพ็ญกุศลส่วนภาวนาคือการฟังพระธรรมเทศนา ซึ่งเป็นบุญประการหนึ่งในพระพุทธศาสนา อาตมาจะได้นำพระธรรมเทศนาเรื่อง อย่าผูกเวรกันมาแสดงเพื่อชี้แจงหลักธรรมในพระพุทธศาสนา เพื่อเพิ่มพูนสติปัญญา ดังวจนะนิพนธ์คาถาที่ได้อัญเชิญมาเป็นหัวข้อพระธรรมเทศนาณเบื้องต้นนั้นว่า นะหิเวเลนะเป็นอาทิแต่ความว่า ทุกระยะสมัยในโลกนี้ เวรย่อมไม่ระงับด้วยการผูกเวรกัน แต่ย่อมระงับด้วยการไม่ผูกเวรกัน เรื่องเช่นนี้เป็นเรื่องเก่ามีประจำโลกมานานแล้ว ในพระพุทธภาษิตนี้ มีข้อที่จะได้นำมาอธิบายโดยลำดับดังนี้ หนึ่ง การผูกเวรกัน มีความหมายอย่างไร และมีโทษอย่างไร สอง ที่ว่า เวรย่อมไม่ระงับด้วยการผูกเวรกัน หมายความว่าอย่างไร สาม มีวิธีปฏิบัติเพื่อการไม่ผูกเวรกันอย่างไร คำว่าการผูกเวร ในพระธรรมเทศนานี้ หมายถึงการผูกอาฆาตพยาบาทจองเวรกันนั่นเอง สำหรับการผูกเวรต่อกันนี้ จัดว่าเป็นบาป เพราะเป็นโทษภัยนำความทุกข์เดือดร้อนมาให้แก่ผู้จองเวรกัน ท่านสาธุชนทั้งหลาย กิเลสคือความชั่ว ที่ทำให้ใจของเราเศร้าหมอง มีสามอย่างคือ โลภะ โทสะ โมหะ ในทางศาสนาเรียกกิเลสเหล่านี้ว่า อกุศลมูล แปลว่า รากเหง้าแห่งความชั่ว หมายความว่า มนุษย์ที่ทำชั่ว ล้วนแต่มาจากกิเลสสามอย่างนี้ อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นโลภะ ทำให้คนเราทำบาปลักทรัพย์ ทุจริตฉ้อโกงทรัพย์สินกัน โทสะทำให้คนเราประทุษร้าย เบียดเบียนทำร้ายฆ่าฟันกัน โมหะทำให้คนเราขาดสติ หลงผิดทำบาปกรรมต่างๆ สำหรับการผูกเวรกันนั้น เป็นการทำบาปเกิดจากกิเลสสายที่สอง คือโทสะ หรือความโกรธนี่เอง โทสะหรือความโกรธนี้ พระท่านเปรียบไว้ว่าเหมือนไฟ เพราะเมื่อคนเราประสบกับอนิถารมณ์ คืออารมณ์ที่เราไม่ปรารถนา เช่นตาเห็นรูปที่ไม่ดี หูฟังเสียงที่ไม่ดี จมูกดมกลิ่นที่ไม่ดี ลิ้นลิ้นรสที่ไม่ดี การได้สัมผัสสิ่งที่ไม่ดี และใจได้อารมณ์ที่ไม่ดี เมื่อประสบอารมณ์ที่ไม่ดีเหล่านี้แล้ว ในเบื้องต้น จะทำให้คนเราเกิดปฏิฆะ คือความขัดใจ หรือขัดเคืองขึ้นมาก่อน เช่นเด็กที่ขอสตางค์แม่ไปซื้อขนม แล้วไม่ได้สมความปรารถนา เธอจะเกิดความไม่พอใจขัดใจขึ้นมาทันที ใจจะเริ่มขุ่นมัว และจะแสดงออกทางใบหน้า คือหน้าบึ้งบูด ทางปากก็บ่นว่าแม่แล้วร้องไห้ หนูน้อยจะผูกความโกรธไว้ในจิตใจ ไม่ยอมพูดกับแม่ ตามที่อาตมาได้นำพฤติกรรมของเด็กที่แสดงความโกรธผูกพยาบาทตามตัวอย่างดังกล่าวมานี้ เพื่อชี้แจงให้ท่านสาธุชนได้ทราบพฤติกรรมในใจของคนเรา ซึ่งมักจะมีเรื่องความโกรธเกิดขึ้นเสมอ ถ้าความโกรธเกิดขึ้นแล้ว เราสามารถระงับความโกรธไว้ได้ จิตใจของเราก็จะหายโกรธไม่ผูกพยาบาทต่อกันเช่นในกรณีของหนูน้อย ที่โกรธแม่ไม่ให้สตางค์ซื้อขนม สภาพจิตของเด็กนั้น จะมีลักษณะเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว เด็กที่โกรธพ่อแม่นั้น พอพ่อแม่ปลอบโยนหรือให้สิ่งที่เธอปรารถนา สนองความต้องการของเธอบ้าง เธอก็จะหายโกรธทันที จิตใจของเธอจะเริ่มสดชื่นผ่องใสเช่นเดิม แต่สำหรับผู้ใหญ่นั้น สภาพจิตใจจะแตกต่างจากเด็กมาก คือไม่ใช่โกรธง่ายหายเร็วแต่จะมีลักษณะเป็นคนโกรธง่ายหายช้า เพราะผู้ใหญ่นั้น เมื่อโกรธกันแล้วจะผูกความโกรธพยาบาทอาฆาตต่อกันไว้นานวันนานปีตลอดชาติตลอดภพ เช่นสามีภรรยาบางคู่โกรธกันหลายวันหลายคืนหลายเดือน บางคนโกรธกันเป็นปี บางคู่ผูกพยาบาทกันทุกภพทุกชาติ ท่านสาธุชนทั้งหลาย คงเคยเห็นบางคนโกรธกันมากไม่ยอมให้อภัยแก่กันเลย หรือถึงขนาดว่าตายแล้วไม่ยอมเผาผีกัน คนผูกโกรธที่ไม่ยอมเผาผีกันนี้ จัดว่าเป็นผู้ที่ผูกพยาบาทกันแรงมากในชาตินี้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย โกรธกันแล้วผูกอาฆาตพยาบาทจองเวรกันไว้นี้ไม่มีส่วนดีเลย มีแต่นำความทุกข์และโทษภัยมาให้ทั้งในส่วนตัวและส่วนรวม เช่นผู้ที่ถูกอาฆาตพยาบาทผู้อื่นนั้น จิตใจของตนเองจะเริ่มสูญเสียคุณภาพก่อน คือทำให้เป็นคน คือทำให้เป็นผู้มีจิตใจขุ่นมัว ขาดเมตตา กลายเป็นจิตที่โหดร้ายเหี้ยมโหด และผู้ที่มีความโกรธอยู่เสมอนั้น ผิวพรรณจะเศร้าหมองไม่ผ่องใส ไม่มีเสน่ห์น่ารัก เป็นคนแก่ง่ายเพราะมีความโกรธสยิวหน้าอยู่เสมอ และคนที่มีความโกรธอาฆาตพยาบาทต่อกันนั้น จะทำให้ต้องเบียดเบียนประหัตประหารฆ่ากันทำลายชีวิตกัน ทำให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายในสังคม จงดูตัวอย่างเช่นผู้ที่ทำร้ายฆ่าฟันกัน จะต้องไปรับโทษในเรือนจำ ส่วนแต่ ล้วนแต่มีสาเหตุเกิดจากความโกรธพยาบาทต่อกันทั้งสิ้น ที่น่าสลดใจมากก็คือ ภรรยาบางคนฆ่าสามีของตน หรือสามีบางคนฆ่าภรรยาของตน ต้องได้รับโทษอยู่ในเรือนจำ ซึ่งมีอยู่จำนวนมาก ดังนั้น ความอาฆาตพยาบาทผูกเวรกัน จึงเป็นบาปที่มีโทษร้ายแรงมาก พระพุทธเจ้าจึงทรงห้ามพุทธศาสนิกชน มิให้ผูกพยาบาทอาฆาตต่อกัน และทรงสอนให้ทุกคนแผ่เมตตารักใคร่ให้อภัยต่อกัน ลำดับต่อไป อาตมาจะได้วิสัชนาในปัญหาข้อที่สอง ที่ว่าเวรย่อมไม่ระงับด้วยการผูกเวรกัน หมายความว่าอย่างไร ท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ว่าเวรย่อมไม่ระงับด้วยการผูกเวรกันไว้นั้น หมายความว่า ความอาฆาตพยาบาทต่อกันนั้น ถ้าคนเราต่างฝ่ายต่างผูกไว้ ไม่ยอมเลิกละต่อกันแล้ว ความอาฆาตพยาบาทนั้นจะเพิ่มพูนขึ้น ไม่มีทางระงับได้ เปรียบเหมือนสถานที่เปื้อเปื้อนด้วยสิ่งปฏิกูล เช่นน้ำลาย และน้ำมูกเป็นต้น ถ้าเรายิ่งเอาสิ่งที่เป็นปฏิกูล ด้วยกันมาชำระล้าง สถานที่นั้น ก็ยิ่งจะเปื้อเปื้อนสกปรกมากขึ้น แต่ถ้าเราเอาสิ่งที่สะอาดมาล้าง สิ่งที่สกปรกจะหายไป สถานที่นั้นก็จะสะอาดเช่นเดิม ข้อนี้มีอุปมาฉันใด ใจของมนุษย์เราก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราเกิดความโกรธอาฆาตพยาบาทขึ้นแล้ว ถ้าเรายิ่งผูกความอาฆาตพยาบาทไว้ จิตใจของเราก็ยิ่งจะชั่วและเศร้าหมองมากขึ้น แต่ถ้าเราโกรธอาฆาตพยาบาทต่อผู้อื่นแล้ว เรานำเอาเมตตาคือความรักปรารถนาดี และให้อภัยต่อกัน มาอบรมใจของตนแล้ว ใจก็จะหายความโกรธอาฆาตพยาบาท มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องเช่นเดิม สำหรับตัวอย่างผู้ที่ผูกอาฆาตพยาบาทจองเวรกัน แล้วประสบความทุกข์เดือดร้อนมีอยู่มาก ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ในโอกาสนี้จะขอนำเรื่องการผูกเวรกันของหญิงคู่หนึ่งในสมัยพุทธกาล มาเล่าให้ท่านสาธุชนได้สดับตับฟัง เป็นตัวอย่างดังต่อไปนี้ ในครั้งพุทธกาล สมัยที่พระพุทธองค์ยังทรงพระชนอยู่ ครั้งนั้น พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณวัดเชตวัน เมืองสาวัตถี และกำลังทรงแสดงธรรมแก่มหาชนในตอนบ่าย มีหญิงคนหนึ่ง อุ้มลูกน้อย วิ่งกระหืดกระหอบหนีภัยมา เอาลูกน้อยวางไว้บนหลังพระบาทของพระพุทธเจ้า กราบทูลว่า ขอพระองค์โปรดได้ช่วยชีวิตลูกน้อยของข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิด นางยักษินีตนหนึ่งกำลังไล่ตามมาเพื่อจับลูกน้อยของข้าพระพุทธองค์ไปกินเป็นอาหาร พระพุทธเจ้าได้ตรัสสั่งพระอานนท์ให้ไปเรียกนางยักษินีมาเฝ้า แล้วตรัสว่า เหตุใดเธอมาทำบาปอย่างนี้ ถ้าพวกเธอไม่มาสู่สำนักของพระพุทธเจ้าเช่นเราแล้ว เวรของเธอทั้งสองจะไม่ระงับ พวกเธอจะจองเวรกันไปทุกภพทุกชาติ เช่นกับสิ่งที่จองเวรกันคือ งูเห่ากับพังพร กากับนกเขา เพราะเวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร แต่ย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร แล้วพระพุทธองค์ ทรงเล่าเรื่องการจองเวรของหญิงคู่นี้ในอดีตชาติดังนี้ ในอดีตกาลนานมาแล้ว มีบุตรชายของกุดุมพีคนหนึ่ง เมื่อบิดาสิ้นชีวิตลง ได้รับภาระทำงานในไร่นาและในบ้านเรือนแทนบิดาทุกอย่าง เลี้ยงมารดาให้มีความสุขตลอดมา ฝ่ายมารดานั้นเห็นว่าบุตรชายทำงานหนัก เติบโตเป็นหนุ่มแล้ว ควรจะมีภรรยาเพื่อมีความสุขในชีวิตฆราวาสต่อไป จึงได้ปรารภเรื่องนี้กับบุตรชาย แต่บุตรชายได้ปฏิเสธเรื่องการมีคู่ครอง เพราะต้องการอยู่เป็นโสด ทำงานเลี้ยงมารดาตลอดไป แต่มารดาไม่ยินยอม ต้องการให้บุตรชายมีภรรยาให้ได้ และจะไปจัดการหาหญิงสาวมาให้เป็นคู่ครอง ฝ่ายบุตรชายนั้น เมื่อเห็นมารดามีความปรารถนาเช่นนั้น ก็ต้องยินยอมมีภรรยา โดยได้แต่งงานอยู่ร่วมกับหญิงสาวมีสกุลคนหนึ่งที่มารดาจัดสู่ขอมาให้ ครั้นอยู่ร่วมกันเป็นเวลานาน ภรรยานั้นก็ไม่มีบุตรเพราะเป็นหมัน มารดาของชายหนุ่มเกรงว่าวงศกุลจะสูญเพราะไม่มีผู้สืบสกุล จึงกล่าวกับบุตรชายว่าจะหาภรรยามาให้อีกคนหนึ่งเพื่อจะได้มีบุตรสืบสกุล บุตรชายห้ามปรามมารดา มิให้นำหญิงสาวมาให้เป็นภรรยาคนที่สองของตน ฝ่ายภรรยาของชายหนุ่มนั้น เห็นว่าแม่ผัวจะนำหญิงสาวอีกคนหนึ่งมาให้เป็นภรรยาของสามี จึงรับอาสาจะหาหญิงสาวมาให้เป็นภรรยาคนที่สองเสียเอง แล้วเธอก็ไปนำหญิงสาวคนหนึ่งมาเป็นภรรยาคนที่สองของสามี และอยู่ร่วมเรือนเดียวกัน ฝ่ายภรรยาคนแรกของชายหนุ่ม เมื่อหาภรรยาคนที่สองมาให้สามีแล้ว เธอหวั่นเกรงว่าเมื่อหญิงคนนี้มีบุตรขึ้นมาแล้ว ก็จะต้องเป็นที่โปรดปรานของสามี และจะได้เป็นเจ้าของทรัพย์มรดกมาก สำหรับตัวนางเองจะไม่ได้รับความสนใจจากสามี และไม่ได้ทรัพย์มรดกด้วย ภรรยาคนแรกจึงเริ่มอิจฉาริษยาภรรยาคนที่สอง และจะหาทางป้องกันเธอมิให้มีบุตรกับสามีให้จงได้ และได้บอกกับภรรยาคนที่สองว่า หากเธอรู้ตัวว่าตั้งครรภ์เมื่อใด ขอให้บอกให้นางทราบด้วย ต่อมาภรรยาคนที่สองตั้งครรภ์ ก็ได้บอกให้ภรรยาคนแรกทราบ นางจึงเอายาแท้งบุตรผสมกับอาหารให้หญิงผู้มีครรภ์รับประทาน ทำให้เธอแท้งบุตร เมื่อเธอตั้งครรภ์บุตรคนที่สอง ก็ได้บอกภรรยาคนแรกให้ทราบอีก นางก็ได้เอายาแท้งบุตรผสมกับอาหารให้รับประทานอีก ภรรยาคนที่สองก็แท้งบุตรอีกเป็นครั้งที่สอง ต่อมาเธอได้ตั้งครรภ์อีกเป็นครั้งที่สาม แต่ไม่ได้บอกให้ภรรยาคนแรกทราบ เพราะเธอได้ฟังหญิงเพื่อนบ้านเตือนว่าที่เธอต้องแท้งบุตรทั้งสองครั้งนั้น น่าจะเกิดจากการกระทำของภรรยาคนแรก ซึ่งมีความริษยาเธออย่างแน่นอน ฝ่ายภรรยาคนแรก เมื่อเห็นภรรยาคนที่สองมีครรภ์แก่โดยปิดบังมิให้ตนทราบ เธอก็มิได้ละความพยายามที่จะทำให้หญิงร่วมสามีแท้งบุตรให้ได้ เธอได้หาโอกาสลอบเอายาแท้งบุตรไปผสมกับอาหารให้ภรรยาคนที่สองรับประทานจนได้ เป็นเหตุให้เธอต้องแท้งบุตรเป็นครั้งที่สาม คือเด็กในครรภ์ที่เติบโตแล้ว ถูกยาแท้งทำลายตายนอนขวางอยู่ในครรภ์ของมารดา ภรรยาคนที่สอง ไม่สามารถจะคลอดบุตรออกมาได้เธอได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส เธอมีความเจ็บแค้นที่ถูกภรรยาคนแรกก่อกรรมทำเข็ญให้แก่เธอ ทำให้เธอต้องแท้งบุตรแล้วถึงสองครั้ง และครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ที่ถูกภรรยาร่วมสามีทำบาปกรรมให้จนถึงกับเธอจะต้องสิ้นชีวิตในไม่ช้านี้ แล้วเธอก็ได้ผูกอาฆาตภรรยาคนแรกว่า นางใจร้ายสร้างบาปกรรมฆ่าลูกฉันตายถึงสามครั้ง ครั้งนี้ฉันจะต้องตายเพราะการกระทำของนาง เมื่อฉันตายจากชาตินี้ไป ขอให้ได้เป็นนางยักษ์มาจับลูกของนางกินบ้างเถิด พอจบคำอธิษฐาน ภรรยาคนที่สองก็ตายไปเกิดเป็นแม่แมวอยู่ในบ้านนั้น ฝ่ายภรรยาคนแรก ก็ถูกสามีลงโทษอย่างรุนแรง โดยการโบยตีด้วยศอกเข่าเป็นต้น เพราะโกรธแค้นที่นางโหดร้ายทำให้ภรรยาคนที่สองของตนเสียชีวิต ภรรยาคนแรกได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสเพราะถูกโบยตี แล้วตายไปเกิดเป็นแม่ไก่อยู่ในบ้านนั้นเช่นกัน เมื่อแม่ไก่ออกไข่ แม่แมวก็มากินฟองไข่ถึงสองครั้ง เพราะแรงกรรมที่ได้ผูกเวรกันไว้ ครั้งที่สาม แมวก็มาจับแม่ไก่กินเป็นอาหาร ก่อนตายแม่ไก่ก็ผูกเวรไว้ว่า ขอให้ตนได้กินลูกของแม่แมวในชาติหน้าบ้าง แล้วแม่ไก่ก็ตายไปเกิดเป็นแม่เสือเหลืองอยู่ในป่า ส่วนแม่แมวตายไปเกิดเป็นแม่กวาง ครั้นแม่กวางคลอดลูก แม่เสือเหลืองก็มาจับลูกแม่กวางกินสองครั้ง และครั้งสุดท้าย มาจับแม่กวางกินเป็นอาหาร ก่อนตายแม่กวางก็ได้ผูกอาฆาตว่า เมื่อเกิดชาติหน้า ขอให้ได้จับลูกของแม่เสือเหลืองกินบ้าง แล้วแม่กวางก็ตายไปเกิดเป็นนางยักษินี ส่วนแม่เสือเหลืองตายไป เกิดเป็นบุตรสาวของตระกูลมีฐานะดีตระกูลหนึ่งในเมืองสาวัตถี สมัยครั้งพุทธกาล ด้วยแรงอาฆาตที่ผูกเวรกันไว้ในชาติก่อน นางยักษินีได้มาจับบุตรของหญิงมนุษย์ผู้คลอดบุตรถึงสองครั้ง ครั้นหญิงผู้นั้นตั้งครรภ์บุตรคนที่สาม เธอก็ได้บอกสามีว่า น้องคลอดบุตรอยู่ที่บ้านนี้ นางยักษินีได้มาจับลูกเราไปแล้วสองคน ครั้งนี้พี่จะต้องพาน้องหนีไปคลอดบุตรในบ้านมารดาบิดาของน้อง ก่อนที่นางยักษินีนั้นจะมาจับลูกคนที่สามของเราไปกิน สามีฟังภรรยาพูดแล้วก็เห็นชอบด้วย จึงพาภรรยาเดินทางไปอาศัยในบ้านมารดาบิดาของนางเพื่อคลอดลูก แล้วนางก็คลอดบุตรคนที่สามในบ้านนั้น เมื่อพักผ่อนภายหลังคลอดบุตรชั่วระยะเวลาพอสมควรแล้ว สามีก็พาภรรยาพร้อมลูกน้อย เดินทางกลับไปอยู่บ้านเดิมของตน ในระหว่างทาง สองสามีภรรยาพักอาบน้ำในสระข้างวัดพระเชตวัน ขณะนั้นสามีกำลังอาบน้ำอยู่ในสระ หญิงผู้เป็นภรรยา นั่งให้ลูกน้อยดื่มนมอยู่ที่ริมสระ นางยักษินีก็ตามนางมาจนพบ พอหญิงแม่ลูกอ่อนเหลือบเห็นยักษินี ซึ่งเคยจับลูกของตนกินสองครั้งแล้วก็จำได้ ด้วยความกลัวภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้น นางจึงอุ้มลูกน้อย วิ่งหนีเข้าไปในวัดพระเชตวัน วางลูกน้อยไว้ข้างพระบาทของพระพุทธเจ้า ซึ่งพระองค์กำลังทรงแสดงพระธรรมแก่มหาชนในตอนบ่าย ขอให้พระองค์ทรงช่วยชีวิตของนางและลูกน้อย ไม่ให้ถูกยักษ์จับกิน พระพุทธเจ้าได้ตรัสห้ามนางยักษินีมิให้ทำร้ายแก่หญิงมนุษย์ และทรงประทานโอวาทให้นางทั้งสองเลิกจองเวรกัน ให้มีความรักใคร่เมตตากันตลอดไป หญิงทั้งคู่ก็เชื่อฟังและปฏิบัติตาม พระพุทธโอวาทเลิกจองเวรกันตั้งแต่บัดนั้น ท่านสาธุชนทั้งหลาย พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้ว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร หมายความว่าไม่ให้แก้แค้นกัน แบบตาต่อตาหรือฟันต่อฟัน คือเขาทำเราตาบอดข้างหนึ่ง เราก็โต้ตอบด้วยการทำให้เขาตาบอดข้างหนึ่งเช่นกัน หรือเขาถอนฟันเราอีกซี่หนึ่ง เราก็โต้ตอบด้วยการถอนฟันของเขาออกซี่หนึ่งเช่นกัน การแก้แค้นต่อกันด้วยวิธีดังกล่าวนี้ เป็นการสร้างเวรกรรมต่อกันไม่รู้จักจบ แล้วต้องมาแก้แค้นกันหลายภพหลายชาติ ดังที่ได้นำมาเล่าให้ฟังแล้ว ดังนั้น วิธีปฏิบัติเพื่อการไม่ผูกเวรต่อกันนั้น ขอให้ใช้คุณธรรมคือเมตตามาเป็นหลักปฏิบัติ เมตตาธรรมนี้สามารถดับความโกรธอาฆาตพยาบาทได้ ยกตัวอย่างเช่น สามีโกรธภรรยา หรือภรรยาโกรธสามี ถ้าต่างฝ่ายไม่รีบระงับความโกรธด้วยการใช้เมตตา คือความรักและปรารถนาดีต่อกัน และการให้อภัยต่อกันแล้ว ความโกรธนั้นจะกลายเป็นความอาฆาตพยาบาท แล้วประหัตประหารฆ่ากันตาย ดังปรากฏเป็นข่าวอยู่เสมอ เป็นเรื่องน่าสลดใจเป็นอย่างยิ่ง จึงขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลาย พยายามหัดแผ่เมตตาอยู่เสมอ ก็สามารถจะระงับความอาฆาตพยาบาทผูกเวรกันได้ อาตมาได้แสดงพระธรรมเทศนา ได้เวลาพอสมควรแล้ว ขอสรุปพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นข้อปฏิบัติว่าการผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรของมนุษย์เหล่านั้น จะสงบระงับลงได้ ก็เพราะต่างฝ่ายไม่จองเวรกัน มีเมตตาและให้อภัยกัน แต่ถ้าสองฝ่ายยังผูกเวรกันไว้ ไม่แผ่เมตตาและให้อภัยต่อกัน เวรก็ไม่สามารถระงับได้ จะต้องจองเวรกันไปหลายภพหลายชาติ ซึ่งเป็นเหตุที่นำความทุกข์เดือดร้อนมาให้เป็นอย่างยิ่ง ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย จงปฏิบัติตามพระพุทธโอวาทที่สมเด็จพระบรมศาสดาของเราทรงสอนให้มนุษย์เรามีเมตตาต่อกัน และไม่จองเวรกัน เมื่อปฏิบัติได้ดังกล่าว มนุษย์เราก็จะอยู่ร่วมกันมีความสุขสงบตลอดไป ในที่สุดนี้ อาตมาขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านทั้งหลาย ร่วมกันบำเพ็ญแล้วนี้ จงเป็นปัจจัยอำนวยผลให้ท่านทั้งหลาย ประสบความสุขและความเจริญตลอดกาลนาน อาตมาขอยุติการแสดงพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุสาธุ